ท่านดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับโปร คุณวุฒิฉัตรทอง ว่าที่ฉัตรไพลิน แสดงการต้อนรับท่านอาจารย์ศักดาเวรุวนารัตน์ค่ะ
ขออนุญาตถอดตะกร้อ ซึ่งถ้าถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ครับต้องใส่ นะครับตะกร้อความสุขอยู่ที่ตัวเราคิดชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้นความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ครับเรียนท่านผอ.ศูนย์นะครับ ท่าน สมศักดิ์แล้วก็คุณพี่พงษ์รัตน์อินสุขนะครับผอ.ศูนย์ศึกษาสิบห้านะครับ แล้วก็เรียนฉัตรเพชรนะครับ ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็เรียนผู้นำทุกๆคุณวุฒิ แล้วก็ว่าที่อภิมหาเศรษฐีในห้องนี้ทุกท่านสกาเวรุวนารัตน์ครับรายงานตัวครับสวัสดีครับ นะครับก็มี upline นะครับครูบาอาจารย์นะครับที่พาทำงานพาบุกพาลุยนะครับขอบคุณไปถึงคุณบุญมากประสงค์งามนะครับอาจารย์ธีรดลบัวเมืองแล้วก็ท่านอาจารย์ บุญเพ็งสุนทรโรจน์ครับ ภายใต้ต้นแบบความสำเร็จนะครับที่เราเห็น อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็สำเร็จได้เงินจริงๆนะครับเป็นต้นแบบให้พวกเราทำงานอย่างถูกต้องและถูกวิธีด้วยนะครับขอบคุณไปถึงท่านอาจารย์ อธิติวัฒน์อาจารย์พิตาลีพรเมธีพัฒน์ ท่านอาจารย์จ่าปฏิวัติอาจารย์ณธนภักดิ์ปริวงศ์บุญทองนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ตู่บุญเพ็งสุนทรโรจน์ครับ นี่คือครูบาอาจารย์นะครับที่เราลืมไม่ได้คือต้นแบบนะครับ เราก็ก๊อปปี้ท่านนั่นแหละเพื่อความสำเร็จจริงไหมครับ วันนี้นะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ ผมนะครับได้ ขึ้นมาแบ่งปันในเรื่องราวของการทำธุรกิจนะครับ ในเรื่องราวของเทคนิคการทำงานนี่นะครับผมเองนะครับ ทีแรกเนี่ย เป็นคนที่สงสัยไม่เชื่อใครง่ายๆหรอกนะครับ จน กระทั่ง กระบวนการติดตามของ upline ก็คือท่านเรียนมาก่อนเราจริงไหม เราก็เหมือนกันครับเราเรียนแล้วเราก็ไปทำกระบวนการตรงนี้นะครับเพื่อที่จะติดตามทีมงานให้เข้ามาเรียนรู้เหมือนกับเรา รู้เหมือนกันทำเหมือนกันสำเร็จไหม เช่นเดียวกันครับผมเอง ผมขี้เกียจมากกับการเรียนนะครับ upline โทรตามแล้วตามเล่านะครับพี่มานะวันเนี้ยไปไหนอ่ะ บางวันผมปฏิเสธ upline นี่เรื่องจริงเลยนะ upline โทรตามอยู่ไหนพี่อยู่ระยอง ที่แท้นั่งล้อมเสือล้อมสิงกันอยู่บ้านนั่นแหละ เนี่ยมันคือเป็นข้ออ้างเพราะเราไม่เปิดใจจริงไหมถามว่าเราผิดไหมไม่ผิดไม่ผิดนะครับแต่ เมื่อ มันมีรายได้จริงๆไงแม่บ้านมีปัญหาแล้วเขาทาน มันจะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้แล้วทีนี้นะครับเขาซื้อสินค้ามาทาน มาทานเองนะครับเพราะเขามีปัญหาจริงไหม จนเขาดีขึ้นแล้วมีรายได้นี่ไงจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเลยนะครับ ผมไม่เคยเชื่อนะครับเพราะเห็นวงกลมนี่ผมก็เล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ที่เช็ดหน่อยครับ กระดาษทิชชู่ได้นะครับเช็ดกระดานนะครับจากนั้นนะครับก็ มีการเข้าไปเรียนรู้นะครับ สิ่งที่ผมเข้าไปเรียนรู้วันแรกเลยนะครับไปได้ฟังแผนการตลาด ซึ่งผลิตภัณฑ์เราได้ฟังบ่อยอยู่นะนะครับ upline ไป home sale ที่บ้าน ผมไม่เปิดใจผมก็ไปนั่งหันหลังนั่นแหละ ฟัง ท่านวันนั้นท่านที่ไปนะครับก็มี หลายๆท่านทั้งแอปเปิลทั้งอาจารย์ จิ๊บอาจารย์จิ๊บก็ไปนะครับอาจารย์ธีรดลแล้วก็อาจารย์นันทิกาไปแต่ผมไม่ได้เปิดใจไง ผมแค่นั่งตามตามมารยาทก็คือไปนั่งฟังไปงั้นแหละนะครับเพราะเขาไปบ้านเราเป็นเจ้าบ้านเราต้องต้อนรับจริงไหมครับ นี่ครับพอจุดเปลี่ยนมันมาเราเข้าเรียนรู้ครับเราเข้าเรียนรู้ที่บริษัท เราได้วางแผนการตลาด วันละพันถึงสองหมื่น เฮ้ยมันจริงเหรอนะคุณพี่เนาะมันจริงเหรอ จุดเปลี่ยนก็คือแม่บ้านไปรับรายได้ผมก็ไปด้วยมันได้จริงหรือเปล่าเมคกันขึ้นมาหรือเปล่าวะเพราะเราไม่เชื่อไงผมพูดไม่พอนะแต่ด้วยให้มันมีอรรถรสเราพูดอย่างนี้ได้ไหม ไม่ว่ากันเนาะนะครับเอาผมมือให้ทุกท่านครับ ฉะนั้นนะครับพอเราเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ยเทคนิคการทำงานมันจึงเกิดครับ กระบวนการติดตามของ upline ก็อยู่ในวงจรธุรกิจนะครับแต่วันนี้ผมจะมาแบ่งปันในเรื่องราวของ งานภาคสนามหัวใจหลักของนักธุรกิจเครือข่ายนั่นก็คือ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม ทุกคนทุกท่านต้องเรียนนะครับ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ S แรกก็คือแปลว่าขายจริงไหมเซลล์ นะครับเซลล์แปลว่าขาย ต่อมาก็คือสปอนเซอร์ S ที่สองขยาย S ที่สามครับ service พูดนะบอกฝรั่งพูด service แปลว่าบริการนะครับ เราจะบริการยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขยายให้ฟังนะครับและสุดท้ายบวก หนึ่ง M เนี่ย meeting ตรงเนี้ยสำคัญที่สุดมันจะเกิดพลังไงครับ เราไปอยู่ข้างนอกไปเจอเชื้อลบไปเจอคนนู่นคนนี้พูดบ้าง ลบไหม ลบนะจริงไหมครับตีนะครับเฮ้ยได้จริงเหรอยาหมอเสงนี่แพงที่หมายว่าไง เราเราก็บอกว่าแพงมันก็แพงจริงแหละแต่มันดีอ่ะแพงแล้วดีเอาไหม อ่าพูดงั้นนะครับทีนี้ M ที่สามก็คือ meeting นี่แหละครับที่เรามาประชุมกันเพื่อที่จะมาเติมความรู้ถึงแม้จะฟังแล้วก็มาฟังซ้ำๆนี่แหละจริงไหม ฟังซ้ำๆทำให้เกิดความเคยชินทำเหมือนกับ ลมหายใจ เราหยุดหายใจได้ไหม ทำงานให้เหมือนกับหัวใจว่า จริงๆนะครับให้หัวใจพักสักวันได้ไหม นั่นแหละครับทำเหมือนกันครับ ทำแล้วมันเกิดรายได้และความสุขมันก็มาจริงไหมครับถ้าทำงานมีความสุขแล้วมันจะอยู่ได้ใหม่ๆไม่มีหรอกครับรายได้เชื่อเลยผมกับท่านอาจารย์อรดาเนี่ยทำงานกันนะครับช่วยกันตลอดนะครับไปไหนจัด home sale จัดประชุมที่ไหนเราจะช่วยกันตลอดนะครับปรบมือให้อาจารย์อรดาด้วยครับ ด้วยความขยันนะครับในการทำงานฉะนั้น สาม เอส หนึ่ง เอ็ม มันจึงเป็นหัวใจของนักธุรกิจเครือข่าย นะครับนี่คือถ้าเขาถามว่าหัวใจของนักธุรกิจเครือข่ายคืออะไรนี่แหละครับ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม นะครับ สาม เอส บวก หนึ่ง เอ็ม ครับ S ที่หนึ่งก็คือขายเนาะ S ที่สองก็คือ ขยาย S ที่สามก็คือ บริการครับ และบวก หนึ่ง เอ็ม ก็คือ meeting ประชุมนี่เอง นี่เราเรียกว่าประชุมนะครับที่เรานัดกันทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์เนี่ยเพื่อที่จะมาสิ่งนี้แหละทำทำตรงนี้แหละครับนะ เพราะวันวันเนี้ยนะครับ เราทำทั้งวันอยู่แล้ว S แรกเนาะ ท่านอาจารย์วรดาเนี่ยวันนี้สาม silver ครับผมมือท่านด้วย เห็นไหมครับ พูดไปขาย ในขณะการขายนั้นนะครับมันก็อยู่ในตัวอยู่แล้วกับการสปอนเซอร์จริงไหมครับกับการชวนเชิญชวนไปไหนอ่ะชวนมาอย่างเนี้ยให้มาฟังมารู้มาเห็นกับเราดีไหมครับ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าทำแบบทำเดิมๆแล้วก็ทำแบบซ้ำๆทำเหมือนกันไปด้วยกันมีความรู้แบบเดียวกันและทำเหมือนกันไม่ขัดคออย่างนี้สำเร็จได้ไหม โอ้โหผมมือทุกท่านครับ นี่ครับการขายอ่ะต่อมา เราจะขายให้ใครล่ะทีนี้นี่แหละสิ่งที่ผมหนักใจที่สุดเลย เข้ามาใหม่ๆไปขายพี่ไปขายขายให้ใครอะพูดก็ไม่เป็นกับคนก็ไม่อยากจะพูด อยากอยู่โลกส่วนตัวแต่ถ้าพูดกับเพลงเอระเก่งมาก ถ้าเข้าวงเล่าเลยฟังผมไม่ทันนะ นะครับนี่คือมันพูดไม่ได้เงินจริงไหมครับดังนั้นเราจะพูดไม่ได้เงินเราต้องมาเรียนรู้จริงไหม นะครับผลักดันครับ upline ดันเข้ามาผมเข้ามาใหม่ๆแล้วถ้า ถ้าเห็นกันช่วงนั้นนะกับ up ท่านอาจารย์วรดานะครับ upline ก็ดันขึ้นที่เต็มที่นะพี่พูดย้ายอีกแล้วเหรอ คนอื่นพูดไม่เป็นหรือไงมันเป็นคำพูดของคนที่มันไม่อยากขึ้นนะจริงไหมครับแต่อย่าปฏิเสธโอกาสนะครับตรงนั้นนะครับผมไม่เคยปฏิเสธนะ เก่งไม่เก่งอย่าไป อย่าไปไม่ต้องไปคิดนะครับขอแค่คุณกล้าจริงไหมครับพี่ดา ขอให้กล้า เนี่ยอย่างพี่ดาเมื่อก่อนพี่ดาไม่เอาพี่เอาไปก่อนเถอะไปก่อนเถอะจริงไหม ปัจจุบัน upline บอกตรงไหนท่านทำหมดผมเงินพี่ดาด้วย มันจึงเกิดความชำนาญ นะครับนะที่เห็นเห็นหลายๆท่านอย่างครับสีคนหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เราไปขายเราจะขายให้ใครวะ ขั้นแรกเลยขายให้ตัวเองนี่แหละ ครับขายให้ตัวเอง อย่างแม่บ้านผมนะครับ ซื้อมาเอียงมาเลยนะครับเงินหมื่นกว่าบาทเดียววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับได้ ได้พูดต่อหน้า ไอท่านผมเลยผมผมเข้ามาธุรกิจ หมอเส็งวันแรกที่ผมได้ฟังนะครับ นั่นก็คือท่านอาจารย์ฉัตรเพชรเพชรราชบัณฑิตครับนี่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับโอ้โหได้ได้ได้พูดต่อหน้าท่าน โอ้โห นะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าผมเข้าไปบริษัทเนี่ยวันนั้นเป็นแพ้แพ้บกที่ที่ย่นมาให้เหลือหนึ่งวัน ผมไปฟังจากกำลังใจจากท่าน ผมนึกภาพตามว่าตอนนั้นท่านขับวินอยู่แถว มหาชัยเนาะนะครับ แล้วก็อยู่ผมก็ขับวินอยู่คลองขวางตอนนั้นนะครับเหมือนกันแต่ไม่ด้วยความที่เรานึกภาพไปตามนะครับก็ก็ก็เห็น แรงบันดาลใจจากท่านเลยนะครับก็เป็นฉัตรเพชรที่ผมได้ฟังคนแรกผมจะจำไม่ลืมแต่ครั้งแรกมันจะจำได้จริงไหม จำได้ไหมครับครั้งแรก ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เออตื่นเต้นเหมือนกันแต่ไม่รู้จะจำได้หรือแต่วันนี้นะครับผมจำผมจำฉัตรเพชรที่ผมได้ฟังคนแรกเลยที่ผมไปเข้าเพราะวันนั้นพาแม่บ้านไปรับตังค์นะครับ ไม่รู้นะครับคือวันนั้นต้องขอบคุณ upline ด้วยนะ เราไม่รู้ถ้าเสียตังค์มาถามว่าผมจะไปไหม ไม่ไปอ่ะ upline เอาบัตรมาคล้องคอให้พี่ไหนๆก็มาแล้วนี่ไงครับสิ่งที่จุดเปลี่ยนเลยนะผมเปลี่ยนตรงนั้นเลยไหนๆก็มาแล้วพี่เอาของบัตรมาคล้องคอขึ้นไปฟังหน่อยเถอะไปฟังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตรวจกับหมอวันนั้นไม่ได้ตรวจหรอกฟังอาจารย์แล้วเพลินไงผมเลยท่านด้วยครับ อ่ะมาต่อครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องขายนะครับก็คือเราขายให้ตัวเองอย่างภรรยาผมนะครับ ขายให้ตัวเองจนท่านดีขึ้นจนได้เงินนะครับนี่แหละครับคือขายขายให้ใครก็หนักใจมากแต่พอขายให้ตัวเองแล้ว ตัวเองดีขึ้นแล้วมันขายได้ไหม เขาเห็นครับ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเห็น ทาแป้งนะไม่กี่หน้าเลยนะ เอาแป้งปาหน้านี่หล่นออกหมดเลยมันแห้งนะครับด้วยด้วยความที่เขาผิวแห้งนะครับพอทาสมุนไพรแล้ว สุดยอดดูสิครับปัจจุบันเป็นไง ห้าสิบกว่าแล้วผมเลยท่านด้วย นะครับ ถ้าเห็นที่เห็นแตกต่างเลยจริงๆก็คือท่านอาจารย์อรดานี่แหละนะครับสวยวันสวยคืนแล้วก็รวยด้วยอ่า ผมให้ท่านด้วยนะครับนี่เลยครับคือการขายพอพอเรา พอเราขายได้นะครับขายตัวเองได้มันก็ขายให้จริงขายให้ผู้มุ่งหวังได้ก็จะมาถามเรากินอะไรที่ที่ถึงได้สวยจังเห็นไหมจริงไหมครับ นี่ไง เราไม่ เราก็กินสมุนไพรนี่แหละพอมันดีขึ้นแล้วมันออร่าอย่างที่วิทยากรท่านพูดมาตั้งแต่ทีแรกเราเห็นภาพใช่ไหมเรื่องหนักอะไรนะไปถ่างขาให้หมอทำอะไรไม่รู้นะครับอายไหมทีนี้มันน่าอายไหมครับดังนั้นถ้าถ้ากลัวอายถ้ากลัวหมอเห็นของเราก็รีบทานนะครับเนี่ยเลือกทานเรานะครับนี่คือการขายนี่คือเอสแรกนะครับ มันจะเน้นเอสแรกนี่แหละเพราะยังไงเราก็ต้องขายเพราะงานเราคืองานขายจริงหรือไม่ ขายอะไรบ้างครับขายสินค้านี่แหละหลักๆเลยนะครับต่อมาก็คือขายคอร์ส คอร์สสำคัญไหมครับ สำคัญมากครับกับคอร์สเนี่ยนะครับบางครั้งบางทีเราไม่มีรายได้พอมีเสียเงินหน่อยไม่อยากไป มีใครเป็นเหมือนผมบ้าง สมัยก่อนเป็นไหมใหม่ๆเป็นไหมครับเป็นนะครับเพราะเรายังไม่เกิดรายได้จริงป่ะ ตอนนี้โอ้โหเต็มร้อยครับอาจารย์ <laughs> ผมไม่ให้อาจารย์ด้วยครับ อ่ะเมื่อก่อนเนี่ยคิดอย่างนั้นครับทีนี้เราก็ต้องขายขายให้ทีมงานครับขายบัตรนี่แหละนะครับพอเขาซื้อบัตรแล้วเขาไปนะ ยิ่งยิ่งเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเห็นไหมครับซื้อบัตรคนละร้อยบาทแล้วได้อะไรมั่งนั่นไงก็จะมาถึงยังไงยังไงก็ไม่ทำให้เราขาดทุนหรอกมีแต่กำไร นะครับเฉพาะลงทะเบียนก็มีกำไรแล้วจริงไหมครับแล้วยิ่งไปฟังบรรยากาศที่ผู้สำเร็จมาเล่าให้เราฟังเนี่ยโอ้โหบรรยากาศนี่สุดยอดมากนะครับนั่นก็คือการขายนะครับขายขายภาพนี่สำคัญที่สุดเลยครับนี่แหละเคสแรกนี่แหละขายภาพเราขายเราไปส่งสินค้าให้ลูกค้าให้ทีมงานเราถ่ายรูปได้ไหม เดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์มาแรงไหม แรงมากนะครับเราใช้สื่อตัวนี้ให้เป็นประโยชน์เลยในการขายนะครับขาย ภาพเราถ่ายภาพเราได้ทำงานนะครับเราไม่ได้ไปอวดไปโอ้ใครนะแต่เราให้เห็นว่าการทำงานการขายเนี่ยมันก็อยู่ในหัวใจธุรกิจ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม จริงไหมครับปรบมือครับปรบมือ นี่ ถ้าเราถ้าเราทำความเข้าใจกับงานจริงๆแล้วมันจะทำงานแล้วจะมีความสุขนะครับ กับงานขายนะครับนี่คือ เอส แรกวันนี้นะครับก็เวลา เดี๋ยวผมจะใช้เวลาไม่เยอะเราจะสรุปแบบให้ย่อเลยในเรื่องราวของหัวใจธุรกิจจริงไหมครับดีไหม อ่านะครับต่อมาครับการสปอนเซอร์ขยายเนี่ยครับ เอส ที่สองนี่คือขยาย ขยายนั่นก็คือเราสปอนเซอร์ทีมงานทีมสปอนเซอร์คนใหม่นี่แหละหรือว่าคนเก่าที่ยังลังเลอยู่ครับนะ จริงหรือเปล่าวะใช่กูหรือเปล่าวะเราจะมีวิธีการสปอนเซอร์อย่างไรเราจะมีวิธีการพูดอย่างไรเขาถึงจะมากับเรา ทำไงเราถึงจะตามเราอย่างนี้มันต้องมันต้องมาเรียนจริงไหม เรามาฝึกเทคนิคมาฝึกทักษะจากผู้สำเร็จทำไมเขาถึงมีทีมงานเยอะแยะตามเขา แล้วเราก้มดูเรามีใครตามเรามาบ้าง นั่นแหละครับเราต้องไปศึกษาเราก๊อปปี้เพราะเขาไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์จริงไหมพี่นะครับ เราก๊อปปี้ผู้สำเร็จครับ อ่าอย่างวันนี้นะครับเนี่ยอย่างเพชรสุวรรณภูมิวันนี้นะครับ เราตามผู้สำเร็จอย่างอาจารย์ตู่เนี่ยท่านยังทำงานพื้นฐานท่านขึ้นเพชรแล้วท่านก็ยังทำงานพื้นฐาน ทำ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม นี่แหละนะครับ พาทีมงานบุกลุยทำให้เป็นตัวอย่าง เราจะมีทีมงานเราต้องเป็นต้นแบบจริงหรือไม่ ถ้าเราไม่เป็นต้นแบบให้เขาถามว่าตัวเองยังไม่ได้เลยแล้วจะมาสอนเราเขาพูดไหม พูดนะครับ ตัวเองยังไม่ได้อะ เรายังไม่เรียนอ่ะเราเป็น upline เราต้องเดิน ก่อนทีมงานหนึ่งก้าวเสมอจริงไหมครับ นี่ผมก็ก๊อปปี้จากผู้สำเร็จนั่นแหละมาเล่าสู่กันฟังมาแบ่งปันถ้าเทคนิคนี้มันเราทิ้งไม่ได้เราเราจะเก็บไปตัวไหนที่มันเป็นประโยชน์เราก็เก็บไปใช้ ดีไหมครับเพื่อการต่อยอดของธุรกิจเรามันจะเดินได้แบบ ไม่สะดุดเพราะว่าผู้สำเร็จเขาทำผิดมาแล้ว เราก็ทำเฉพาะตัวที่ถูกแล้วเดินง่ายไหมล่ะ สะพานที่มันไม้มัน สึกมันมันผุ ฉัตรเพชรเอามาวางให้มันเต็มไปแล้วเราไม่ต้องไปเดินตกหลุมแล้วอ่ะง่ายไหมแบบเนี้ยดังนั้นการก๊อปปี้มันจึงสำคัญกับงานเครือข่ายเพราะว่าท่านไม่ได้บอกว่า ร้องเรียนลิขสิทธิ์นะเหมือนเราทำช่อง YouTube เราเอาเพลงอะไรไปลงมันจะร้องเรียนลิขสิทธิ์เราจริงไหมครับอ่านี่ครับแต่ฉัตรเพชรไม่มีครับไม่ไม่มีการเรียกลิขสิทธิ์ครับทำไปเถอะถ้ามันได้ตังค์ดีไหมแบบเนี้ยตบมือให้ผู้สำเร็จครับ นั่นก็คือการสปอนเซอร์นะครับเนี่ยที่จะนำพาทีมงานประสบความสำเร็จได้นะครับผู้นำทุกคนผู้นำทุกท่านนะครับอยู่ในนี้ล้วนแล้วแต่ผู้นำเราไม่ได้สมัครมาเป็นทีมงานมาเป็น upline โอ้ยไปเป็น downline จริงไหมเราใครมีทีมงานแล้วก็คือ upline จริงหรือไม่เป็นผู้นำฉะนั้นการเรียนรู้มันจึงสำคัญกับ ธุรกิจ เรียนไหนบ้างอ่ะพี่ไปเรียนอะไรเรียนเดิมๆนั่นแหละผมก็เคยเจอคำถามไปฟังอะไรฟังเดิมๆนั่นบอกเออ ถามว่าคำเดิมๆเลยพูดได้หรือยังอืม เหมือนกันผมก็เหมือนกัน ใหม่ๆ upline โทรตาม อาจารย์ธีรดลโทรตามพี่วันนี้จะไปกินข้าวที่บ้านนะ โอ้ยผมไม่ว่างหรอกผมดูบอลผมจะไปดูด้วยเอ้าทีนี้ทำไมพี่ ฮะผมจะไปดูด้วยผมก็ชอบอ่ะ ปฏิเสธไงวะ พอปฏิเสธจริงมันบ่อยครั้งบ่อยครั้งเนี่ยไงคือการทำซ้ำของ upline ผมมือ upline เราด้วย โทรตามหน้าที่ของเรา upline ก็คือตามจริงไหมครับตามมาไม่มาเรื่องใคร เรื่องของเขาเรื่องของเราทำหน้าที่ upline ก็คือตามเขานะครับ อย่าคิดเองแล้วตอบเองนะครับถ้าคิดเองตอบเองมีคำตอบเองจะตามไหม ไม่ตามนอนอยู่บ้านนั่นแหละนะครับอ่ะต่อมาครับการบริการนี่สำคัญที่สุดครับการบริการเคสที่สามคือ service นะครับการบริการ ซึ่งการบริการตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของ upline จริงไหมครับเราเชิญเชิญเข้ามาเราบริการอะไรบ้างอ่ะ ใหม่ๆถามว่าเขาต่อสายงานเป็นไหม ไม่เป็นซื้อสินค้าเป็นไม่เป็นไหมไม่เป็นเราไหมต้องบริการแต่ในขณะเดียวกันในการบริการเราต้องบอกเขาด้วยนี่อย่างนี้นะตรงนี้คือรหัสโค้ดของ upline พี ซี ของ upline นี่คือรหัสเราชื่อเราเราจะการตรงไหนให้เขารู้ถามว่าคนที่เขาไม่เคยอ่ะเขาเป็นไหมไม่เป็นแต่ ครั้งแรกที่เขาได้เรียนรู้เขาเป็นไหม เป็น เป็นนะครับแต่เขายังไม่เข้าใจเขาต้องถามเราจริงไหมฉะนั้นเราจะต้องรู้จริงหรือเปล่า เราต้องรู้ก่อน upline นะครับในเรื่องราวของการบริการ นะครับบริการทีนี้การบริการในเรื่องของการขนส่งอีกอย่างหนึ่งนะครับส่งส่งสินค้านี่สำคัญที่สุดเลยยิ่งสถานการณ์เมื่อสองสามปีที่แล้วโควิดเนาะนะครับ เขาให้เข้าบ้านไหม ไม่ให้เข้าครับบางคนไม่ให้เข้าไม่ให้ไปด้วยนะแต่เขาสั่งสินค้าไหม สั่งครับนี่สำคัญที่สุดคือการบริการที่จะได้ใจทีมงานตรงนี้นะครับซึ่งหลายคนหลายท่านก็ต้องเจอนะครับทีมงานโทรสั่งมาพี่ เอาเอ็กวันมาขวดหนึ่งแล้วก็ ปวดเมื่อยในชุดหนึ่งคุณคุณสุภาพสตรีส่วนมากจริงนะเนาะนะครับต้องมีปวดเมื่อยด้วยนะเพราะเขามีปัญหาเรื่องระบบภายในนะครับเขาต้องกินตัวนี้ด้วยนะครับทีนี้อ้าวพี่ เดี๋ยวจะส่งเคอรี่นะเออส่งทางขนส่งนะ เราให้เขาโอนตังมา ง่ายไหมทุกวันนี้ง่ายไหม เมื่อสักครู่นี้ไม่รู้ใครโอนเงินน่าจะเข้าบัญชีศักดาบ้าง แต่กว่าจะนึก กว่าจะนึกขึ้นได้อ้าวตายแล้วเงินเลี้ยงไปแล้วโอนให้อีกคนนึงแล้วไปส่งสลิปให้อีกคนนึง อืมแสดงว่าวันนี้สาม silver มีคนมือให้อาจารย์มรดาด้วย นี่ครับคือความสุขของคนทำงานนี่แหละครับทำงานมีความสุขมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับเราจะไปเที่ยวเรื่อยไปซีเรียสมันนะครับ อย่าไปคิดว่าโอ้ยนู่นนี่นั่น เป็นมาแล้ว นะครับนี่คือความสนุกการบริการครับ การส่งสินค้าครับบางคนนะครับ ลูกค้าเราเนี่ย เขาเขาโอนเงินมาปุ๊บเราเรารวมค่าส่งค่าอะไรเรียบร้อยนะครับเขาโอนมาเขาไม่มีปัญหาหรอกแต่ มันมีอีกประเภทหนึ่ง แหมแค่นี้ upline เสียค่าส่งไม่ได้ยังไงมีไหม
มี
เยอะเยอะเลยนะครับแล้วเราออกให้เขาได้ไหม ได้ครับบ่อยด้วย <laughs> บ่อยนะครับนี่นี่เรื่องจริงการบริการสิ่งเสียเล็กเสียน้อยถ้าถามว่าวันนี้ถ้าเราขับรถไปส่งเขาประมาณสัก อ่าแถวสมุทรสาคร ค่าส่งค่าน้ำมันเท่าไหร่ไม่รู้ นั่นนะครับเราเสียค่าส่งร้อยหนึ่งเราเสียได้ไหม ขอให้สั่งมาเถอะนะอีกไหมครับเอาปรบมือให้การบริการด้วย แต่ถ้าตอนนี้นะครับสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเราก็สามารถที่จะไปส่งถึงบ้านได้มันจะได้ไปพบปะเห็นหน้าค่าตาไปทักทายกันเขาต้อนรับเราแค่ไหนเขามีทัศนคติยังไงกับธุรกิจ ที่จะเดินต่อกับเราจริงไหมครับนี่นี่คือการบริการนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยนะครับการสื่อสารมันรวดเร็วมากนะครับซึ่งเรามีภาพอะไรมีอะไรเราส่งหากันทางไลน์เลยตอนเช้ามาติ้งตองติ้งตองคือตองติ้งตอง ติ้งตองเนาะถ้าติ้งตองก็ไปกันใหญ่ละอ่ะนี่คือ การบริการนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับการบริการเนี่ยนะครับเราเราไปส่งเขาถึงบ้านแล้วเนี่ย บางคนบางท่านเขาต้อนรับเราเขาหาข้าวให้เรากินด้วยอย่างนี้ดีไหม เผลอๆตอนก่อนกับมีเบียร์เย็นๆอีกนี้ดีไหม มันเป็นการเขาเรียกว่ากินเข้าระบบได้ไหม ได้นะครับมันเป็นวิธีการไงครับถึงบอกว่า เป้าหมาย เขียนไว้บนหินผา นะครับ วิธีการเขียนไว้บนผืนทรายเป้าหมายเขียนไว้บนหินผา เป้าหมายเราเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้นะครับเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าอีกห้าปี ฉันจะเป็นฉัตรเพชร แต่เราต้องมาทำการเรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะครับเครือข่ายนะครับเราต้องมาทำ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม นี่แหละ มีแต่เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายเขียนไว้บนหินผาพื้นอ่า เรียกว่าวิธีการเขียนไว้บนผืนทรายเป้าหมายเขียนไว้บนหินผาเพราะไม่สามารถลบได้วิธีการเราเปลี่ยนได้จริงไหมครับ โควิดเข้ามาเราเปลี่ยนวิธีการเยอะแยะเลยนะครับในการส่งสินค้าในการที่จะพบสินค้า โดยเฉพาะเพชรสุวรรณภูมิของเรานะครับที่ มีการประชุมทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์สุดยอดนะ ช่วงโควิดเข้ามาเราก็เริ่มใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดทางไลน์ทางเฟซบุ๊กนะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการเรียนรู้ดีไหมครับนั่นแหละครับคือหัวใจของนักธุรกิจนั่นก็คือสุดท้ายก็คือประชุม นั่นแหละที่เราประชุมกันวิธีการมีเยอะแยะ ในที่จะประสบความสำเร็จขอเพียงแต่ว่าขอให้มีใจนะครับที่จะร่วมเดินทางไปด้วยกัน นะครับ มีไหมที่บางครั้งอะท้อแท้มีไหม เหนื่อยไหม ท้อไหมท้อมากแต่ถอยไหม ไม่ถอยครับ เพราะคนเรามันมีชีวิตเนื้อหนังมีจิตใจมันก็ต้องมีท้อกันบ้างจริงไหมครับ เราก็ต้องหาวิธีการที่จะเติมไฟเติมฝันขันมาสั่น
ผัน
ลืมใส่ทหารซะงั้น เติมไฟเติมฝันหาวิธีการเยอะแยะที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับฉะนั้นเรามาเรียนรู้แล้วเราจะต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อยอดกับธุรกิจเราได้ดีไหมครับ นี่ที่ upline หรือว่าผู้สำเร็จพาเราเดินอยู่เราเดินตามได้ไหม ได้ครับมีบางครั้งที่ขัดแย้งกันบ้างแต่มันก็ปรับหากันได้ดีไหม ไม่ใช่ว่าขัดแย้งแล้วจะแตก เราเราเราแตกต่างได้แต่เราไม่แตกแยกดีไหมครับมีอะไรให้คุยกันดีไหม อ่าละครับการประชุมมันจึงสำคัญโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับ พี่น้องไปร่วมเติมไฟเติมฝันด้วยกันนะครับเดี๋ยวอาจจะแจ้งทางอาเก๋ด้วยนะครับแล้วก็ ทางของผมด้วยตอนเย็นนะครับเราจะไปเติมไฟเติมฝันกันไปเติมพลังให้เป็นพลังทีมดีไหมครับ นี่คือหัวใจหลักของนักธุรกิจเครือข่ายก็คือประชุม เราจะประชุมนอกสถานที่ก็ได้ เพื่อให้คนที่เขามาไม่ได้จริงๆเราไปให้ข้อมูลเขาเราไปให้ความรู้เขานะครับ ถามว่าทำไมต้องเชิญทีมต้องชวนคนไปด้วยมันมันจะเกิดพลังจริงไหมครับทำงานทุกอย่างเนี่ยถ้าถ้ามันพลังทีมเราเนี่ยแข็งแรง คนที่เขาจะตามเราอ่ะ เขาตามด้วยความเต็มใจไหม เราเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีพลังให้แก่กันและกันไม่ว่าจะเป็น sideline downline ทีมงานต่างๆนะครับทั้งผู้สำเร็จก็จะ ไปช่วยเราดีไหมครับ ถามว่าไปตัวเองได้ไหมได้ แต่มันจะไม่เกิดพลังไงดีไหมคุณพี่ ครับมันไม่เกิดพลังเพราะว่างานเราคืองานเครือข่ายที่ต้องการความสามัคคีต้องการพลัง ผมไปกับเมื่อก่อนนะครับไปกับภรรยาก็ได้ภรรยาพูดแผนโอ้ภรรยาพูดยาผมพูดแผนก็ได้แต่มันเกิดพลังไหม ไม่เกิดครับฉะนั้นนะครับการทำงานตรงนี้มันจึงสำคัญอย่างยิ่งที่จะ ไปรวมกันนะครับใครมีประชุมตรงไหนขอให้แจ้งกันรับรองว่าเต็มใจไปทุกคนดีไหมครับปรบมือให้กับผู้นำครับ นี่นะครับสำหรับงานพรุ่งนี้นะครับก็เชิญทุกท่านนะครับตามที่เราได้เตือนกันนะครับช่วงเช้าก็อาเกยรองรับช่วงบ่ายก็ ผมนะครับส่วนสถานที่ก็เชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้า ไม่ติดธุระจริงๆเราจะไปสร้างพลังเราเป็นผู้ให้และเราก็จะได้เป็นผู้รับดีไหม นี่คือคืองานเครือข่ายครับผมเลยทุกท่านครับ เอาครับวันนี้ก็เป็นการแบ่งปันนะครับในเรื่องราวของเทคนิคการทำงานนะครับผมเองนะครับก็ ทำงานตรงนี้นะครับแล้วก็ก่อนจะขึ้นสู่ผู้บริหารได้เนี่ยยากไหมอาจารย์นรดา ยากนะครับสิบหมื่นนี้ก็ยากอยู่นะ แล้วสิบละสิบแสนละครับยากไหมยิ่งยากยิ่งกว่าแต่มันจะง่ายเมื่อเรารวมพลังและเข้ามาเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางต่อยอดในธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จอย่างผู้สำเร็จที่มาให้กำลังใจเราวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับโอกาสวันนี้นะครับกับเทคนิคดีๆในการถ่ายทอดในเรื่องราวของ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม คือหัวใจหลักของนักธุรกิจเครือข่ายนะครับจึงจะบอกว่านะครับ ทุกความสำเร็จครับเกิดจากการเรียนรู้และลงมือทำศักดาเวรุนะครับสวัสดีทุกท่านครับ